สวัสดีค่ะ วันนี้พวกหนูจะมานำเสนอโครงงานออกแบบเชิงวิศวกรรมนะคะ ชื่อโครงงานของหนูก็คือ Kidbright Meter ตรวจวัดด้วย Kidbright คณะผู้วิคณะผู้จัดทำนะคะ ดิฉันนางสาวกชมน บุญชูดำค่ะ
ดิฉันนางสาวขวัญข้าว วรเนติวุฒิค่ะ
ดิฉันนางสาวนันท์นภัส ดำชูค่ะ
ดิฉันนางสาวมงคลรัตน์ จันทร์นวลค่ะ
ค่ะสำหรับครูที่ปรึกษานะคะ ครูไรนิตปลานค่ะ
ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์ของโครงงานของพวกเรานะคะ หนึ่ง เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องมือในการตรวจวัดค่ะ สอง เพื่อกระตุ้นศักยภาพการคิดเชิงระบบและการออกแบบเชิงวิศวกรรม สาม ออกแบบและสร้างระบบอุปกรณ์ตรวจอุณหภูมิดิน ความชื้นในดิน ความความเข้มแสงโดยใช้โปรแกรม Kidbright ค่ะ สี่ การเพื่อเพื่อการสะดวกในการเก็บข้อมูลมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะสำหรับประโยชน์ที่ได้รับนะคะ หนึ่ง เพื่อลดค่าใช้จ่ายในการซื้อเครื่องมือในการตรวจวัด สอง เพื่อสะดวกในการเก็บข้อมูล สาม เพื่อกระตุ้นศักยภาพ การคิดเชิงระบบและการออกแบบเชิงวิศวกรรม และ สี่ เพื่อย่นระยะเวลาในการเก็บข้อมูลค่ะ
ค่ะสำหรับตัว Kidbright นะคะ เราจะเขียนในของเว็บของ Kidbright ค่ะ โดยเราจะใช้วนรอบนะคะ แล้วก็ แอล อี ดี สิบหกคูณแปด ใช้ temperature sensor หรือว่า sensor วัดอุณหภูมิ แล้วก็ ตัวที่รอ แอล อี ดี นะคะ แล้วก็เราก็กด run เลยค่ะ โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นของอุณหภูมินะคะ ต่อไปจะเป็นของความชื้นค่ะ ก็จะใช้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าให้เรามาเพิ่มเติมตรงนี้เป็นความชื้นเนาะ แล้วก็ กดรัน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเป็น ของระดับแสงนะคะ แล้วก็เหมือนกัน แล้วก็ใช้ตรงนี้เป็นเครื่องที่วัดระดับแสง แล้วก็กดรันเลย โอเคค่ะ เรียบร้อย
ค่ะสำหรับกลุ่มของพวกหนูนะคะ ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ